สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับที่ฮักบั้งไฟสู่ผู้สู่คนครับ มาแล้วมาแล้วครับ คิวงานเรดาห์ส่งที่พี่น้องรอคอยครับ ครับ อันนี้ครับจะเป็นคิวงานเดือนพฤษภาคมครับ วันที่ 1 ครับ บ้านหินสิ่ว ตำบลบ้านถิ่น อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู วันที่ 2 3 ครับ บ้านหนองแกน้อย ตำบลหัวนา อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู วันที่ 4 5 ครับ บ้านดินทรายอ่อน ตำบลหัวนา อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภูครับ แสดงว่า 1 ถึง 5 ครับ หนองบัวลำภูรับจบครับ วันที่ 6 ครับ อบต. ศรีสุข ตำบลศรีสุข อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น 7 8 9 บ้านวังทรายขาว ตำบลศรีสุข อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น 10 บ้านโพธิ์ห้วยโพธิ์เงิน ตำบลเมืองบัว อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ สำหรับครับ 11 ครับ เรดาห์ส่งว่างไว้นะครับ 12 ครับ บ้านหอย ตำบลโนนอุดม อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น 13 บ้านเสียกก ตำบลเสียกก อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม 14 บ้านแท่น ตำบลเหล่า อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม 15 บ้านกอก ตำบลหนองบัว อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม 16 17 บ้านโนนเจริญ ตำบลวังยาว อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม 18 19 บ้านมะค่า ตำบลมะค่า อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม 20 บ้านโนนพยอม ตำบลโพธิ์ชัย อำเภอโคกโพธิ์ชัย จังหวัดขอนแก่นครับ วันที่ 21 ครับ บ้านดอนตูม ตำบลเหล่า อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม 22 บ้านเมียดแอ ตำบลบ้านเม็ก อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น 23 ครับ พัทยา 2 ตำบลหนองกุ่มเซิน อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น 25 26 ครับ บ้านโนนสูง ตำบลบ้านถิ่น อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู 27 บ้านป่าฝาครับ ตำบลป่าฝา อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด 28 บ้านหนองม่วง ตำบลโนนหัน อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น 29 ว่าง 30 31 ครับ เทศบาลกันทรวิชัย อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามครับ ที่ไล่มาครับคือคิวงานของเรดาห์ส่งครับ เดือนพฤษภาคมครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ